สวัสดีครับป่านจากร้านเบิ้ลมอไซค์2015 นะครับ วันนี้จะพาพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ มาชมคลิปรอบคันของ Kawasaki Z650 นะครับ สีเขียวดำรุ่นปีผลิตปี 2018 จดทะเบียนปี 2018 ตรงรุ่นเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมรถรอบๆคันกันก่อนเลยครับ คันนี้รถบ้านเจ้าของเดียวนะครับ สภาพโดยรวมสวยพร้อมใช้งานนะครับ คันนี้มาพร้อมกับท่อแต่งนะครับ เลขไมล์ใช้งานอยู่ 7,200 โลแท้ๆเลยนะครับ ท่านใดที่มองหารุ่นนี้สีนี้อยู่นะครับ คันนี้ไม่ควรพลาดนะครับ ทางร้านขอนำเสนอในราคาเร้าใจไปเลยนะครับ 119,000 บาทนะครับ 119,000 บาท ได้ทั้งสดและผ่อนนะครับ ที่สำคัญนะครับ คันนี้ฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับค่างวดการผ่อนเดี๋ยวผมจะลงไว้ให้ทางเพจร้านนะครับ ชื่อเพจเบิ้ลมอไซค์2015 ฝากไปติดตามมาด้วยนะครับ ทางร้านเรานะครับมีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับ ถ้าสนใจก็โทรมาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะออกรถเอกสารที่ต้องใช้ก็ไม่ยุ่งยากนะครับ ใช้เพียงบัตรประชาชนตัวจริงแล้วก็สลิปเงินเดือนเดือนล่าสุดก็สามารถทำสัญญาได้แล้วนะครับ ถ้าประวัติดีสามารถคนเดียวได้เลยนะครับ ไม่ต้องใช้คนค้ำส่วนลูกค้าที่ทำอาชีพอิสระก็สามารถออกรถได้เช่นกันนะครับ ถ้าสนใจให้ติดต่อมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทางช่องทางติดต่อมุมขวาบนคลิปเลยนะครับ คันนี้นะครับกุญแจ 2 ดอกสมุดคู่มือสมุดประกันศูนย์ครบเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมเลขไมล์แล้วก็ฟังเสียงเครื่องยนต์คันนี้พร้อมๆมาเลยครับ เลขไมล์ใช้งานอยู่ 7,200 โลแท้ๆเลยนะครับ ทางร้านเช็คระบบเครื่องยนต์เช็คระบบไฟให้ทุกจุดนะครับ สมบูรณ์ดีพร้อมใช้งานนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ